วันนี้อยากจะพามาดูบ้านของเครื่องตัดหญ้าจ้ะ จริงๆ เครื่องตัดหญ้าเขาไม่ต้องมีบ้านให้มันอยู่ก็ได้ แต่ว่ามีให้มันอยู่ก็ดีจ้ะ เวลาฝนตกหนักๆ หลายๆ วันติดกัน น้ำมันก็จะได้ไม่เข้าไปในเครื่องเนาะ เราก็เลยสั่งซื้อบ้านมาให้นางหลังหนึ่ง ปรากฏว่าไม้บางๆ จ้ะ ไม่มีคุณภาพเอาซะเลย ดูมันเป็นตาแตกง่ายน่ะ ดูตรงหลังคาก็ยังแยกร่างแล้วตอนนี้เป็นสองเสียงแล้ว พี่อ้วนก็เลย โอ้ ทำเองดีกว่าอย่างนี้ เสียดายตังค์จัง ซื้อมาตั้งหลายบาท แล้วใช้แค่ไม่กี่เดือนเองจ้ะ เพิ่งใช้ตอนนี้แหละ ตอนหน้าร้อนนี่ ตอนเดือน 5 เดือน 6 นี่ เดือน 5 สิเนาะ เพราะว่าเขาเอาเครื่องมาให้เดือน 4 เดือนเมษา เขาก็เลยสั่งซื้อบ้านมาประมาณเดือน 6 นี่แหละจ้ะ สั่งทางเน็ต เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันบางมันหนายังไง พอมาแล้วมันบางๆ พี่อ้วนก็เลยโอเค ฉันทำเองก็ได้ แล้วความที่พี่อ้วนแกไม่ได้เป็นช่างไม้เนาะ แกเป็นคนขับสิบล้อ แกพอได้เรื่องซ่อมรงซ่อมรถอะไรงี้ แกพอได้ พอรู้เรื่องว่าเครื่องอะไรเป็นยังไง แต่กับไม้นี่แกก็ไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเราก็ว่าแกก็ทำได้ดีอยู่นะ แกเห็นรูปร่างบ้านที่ซื้อมาแล้วว่ามันเป็นรูปร่างประมาณไหน แกก็มาประยุกต์เอาให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันใหญ่กว่าบ้านที่ซื้อมา ปรากฏว่าหลังบักใหญ่เลยทีนี้ <laughs> ใหญ่มากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะเตี้ย แต่ว่าก็ไม่เตี้ยเท่าไหร่ แกเสริมตรงฐานมันขึ้น มันก็สูงดี มันก็ใหญ่กว่าหลังที่เราซื้อมาอีกใหม่ แล้วก็สูงกว่า แล้วพอเรามีไม้มีอะไรแล้ว อ้าว ก็ต้องมีอุปกรณ์ด้วย ก็สั่งซื้อไอ้ที่ยิงไม้มาอีก <laughs> ดีนะว่าที่เมืองยูที่เราอยู่มีร้านขายไม้อยู่ ไม่งั้นก็คงลำบากจ้ะ เพราะว่าด้วยความที่แกไม่ได้เป็นช่างไม้ แกก็จะคำนวณไม่ถูกเนาะ ว่ามันต้องใช้ไม้ทั้งหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ย จะวัดไปเลยแล้วไปซื้อไม้มาให้พอเลยทีเดียวแกก็ทำไม่ได้จ้ะ แกก็ทยอยไปซื้อเอามาทีละสองแผ่น ทีละแผ่นสองแผ่นอะไรประมาณนี้ พอซื้อมาแล้วพอมันไม่พอมันขาดอีกหน่อยนึงก็ไปซื้อมาอีกแผ่นหนึ่งอะไรประมาณนี้ แกก็วิ่งไปวิ่งมาร้านไม้ <laughs> กับบ้าน แต่ก็ไม่ไกลมากจ้ะ อยู่ในเมืองนี่แหละ แล้วก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ ไม้แต่ละแผ่น อย่างไม้ที่เราใช้นี่ส่วนใหญ่เป็นไม้ที่ใช้ในบ้านจ้ะ เป็นไม้ไม่ทนฝนทนน้ำเด้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทาสี ทาชะแลกเอาจ้ะ ทา สีกันไม้ผุน่ะ เดี๋ยวเราทาเคลือบเอา แต่อันที่ต้องวางอยู่บนพื้นดินมันจะต้องวางอยู่กับความชื้นตลอดเวลา แกก็ซื้อไม้สำหรับสร้างระเบียง สร้างสะพานลงไปในน้ำอะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับว่าเขาชุบน้ำยามาแล้วจ้ะ น้ำยากันความชื้น น้ำยากันไม้ผุ ไม้ที่ใช้ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นไม้สนจ้ะ เพราะว่าที่สวีเดนก็ปลูกไม้สนกันเยอะ เป็นไม้เศรษฐกิจ พอมีไม้มีกระดานแล้วอ้าวก็ต้องมีเลื่อยตัดอีก สั่งซื้อเลื่อยอีกจ้า แล้วให้เมียไปวัดให้ <laughs> ปรากฏว่าคำนวณให้ผิด <laughs> บวกเลขเร็วไปหน่อย บวกเลขผิด แล้วแกก็ไว้ใจเราซะด้วยนะ แกก็ไม่คิดเอง ปกติแกเป็นคนคิดเลขเก่งมาก แกก็ไม่คิดเอง แกก็เชื่อตามเรา แล้วไปตัดไม้มา ปรากฏว่ายาวเกิน <laughs> ยาวเกินไป 10 เซน ได้ไปตัดออกจ้ะ อันมันก็มี แกได้ซื้อเครื่องมาสองชนิดจ้ะ ชนิดหนึ่งก็คือตัดไม้อย่างนี้ตัดแนวขวาง ทีนี้ถ้าเราจะตัดเป็นแนวนอนแนวยาวตามแผ่นอะมันจะต้องเป็นเลื่อยอีกชนิดหนึ่ง ก็ได้ซื้อมาอีกไหมจ้ะ ไอ้ที่ยิงไม้ติดกับไอ้นี่ก็เป็นต่อมาจากเครื่องปั๊มลมจ้ะ แล้วก็มาทาสีเคลือบไม้ประมาณนี้ทาข้างนอกข้างใน เพราะว่ามันความชื้นมันเยอะเนาะ หน้านี่หน้าฝนด้วย หน้าร้อนก็ฝนตกตลอด หน้าหนาวก็หิมะตกตลอด มันมีความชื้นเยอะจ้ะ ก็เลยทาสีเคลือบไม้ ทาสีชะแลก น่าจะเป็นชะแลก หลังคาเราก็ใช้เป็นกระดานภายในเหมือนกันจ้ะ แล้วเราก็จะทาสี จะทาไหมเด้อ เออ หรือว่าไม่ทาก็ไม่รู้ อาจจะไม่ทาจ้ะ เราไปซื้อแผ่นสำหรับรองใต้หลังคาน่ะ กันน้ำกันอะไรน่ะ มาใส่ ก็หนักเหมือนกันจ้ะแผ่นนั้น แผ่นที่เราไปซื้อมา เดี๋ยวคอยมาดูกันว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง อันนี้ก็ใช้เวลาหลายวันเลยจ้ะ ใช้เวลาหลายวันในการทำ พอแกหยุดแกก็มาทำ พอเวลาไปทำงานแกก็ไปทำงาน ไม่อยากไปที่อยากอยู่บ้าน <laughs> อยากอยู่บ้านอยากทำมันสนุกดีเนาะ ด้วยความที่แกไม่ค่อยเป็นบางทีก็ตัดผิดตัดถูกจ้ะ จะตัดไม้ให้เข้ามุมอ่ะ บางทีแกก็คำนวณผิดพลาดเหมือนกัน แกมาเล่าให้ฟังเรื่อยแหละว่าฉันคำนวณผิด <laughs> นี่อันนี้เป็นผ้าที่จะใช้มามุงตรงหลังคาจ้ะ มันหนักมากเลย มันกันน้ำซึมลงไปใส่หลังคาเรา เขาใช้กับบ้านหลังใหญ่ด้วยแหละจ้ะ บ้านหลังใหญ่ก็ใช้แบบนี้แหละ ปูที่ใต้หลังคาก่อนจะปูกระเบื้องจ้ะ เขาต้องปูแผ่นอันนี้ก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้จ้า จะเสร็จแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว เสร็จแล้ว
Det blir klart.
จะมีประมาณนี้ โอ้ สีขาวเลยเหรอ Är det vit?
Va?
Ska bli vit.
Nej. Det är brun.
Det Menar kanten.
Ja, klart den ska vara vit.
Så ska vi på
อลังการงานสร้าง
lite här. Det är bara baksidan kvar. Det är de brädorna som är där.
เกือบเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ทาซิลิโคนตรงมุมตรงข้อต่อจ้ะ กันน้ำไหลเข้า เป็นซิลิโคนกันน้ำกันนี่จ้ะ เกือบเสร็จแล้วบ้านเจ้าคุด ใส่โซลาร์เซลล์ด้วยนะ จะได้มองเห็นว่าเจ้าคุดเข้าบ้านหรือยัง เจ้าคุดไปบ้านเจ้าคุดไปที่แต่จะมาจะยกไหวนะ เป็น100 โลเลยมั้งเนี่ย จะหุ่นราชิโลเลย นี่ เราจะคับด้วยอันนี้เราพี่อ้วนยก <laughs> ทุลักทุเลมากเลยเจ้าคุด เราเจ้าคุดก็หมุนมาทางนี้พอดี แน่ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาเข้าบ้านนะคะ
Lite tyngre.
<laughs> หนักพี่อ้วนคนเดียว มันเป็นลักษณะนี้
Så.
เจ้าคุดอยากเข้าบ้านแล้ว บ้านยังไม่แล้วเลยปดึง <laughs> บ้านยังไม่เสร็จเลย วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นจะกลับมาบ้าน ประดึง
Han ska lite över det dit.
อ่ะ
Kom igen, snabbt då.
<laughs> เข้าบ้านแล้ว ได้บ้านใหม่ครั้งแรกครับ เฮ้ยเจ้าคุดเอ้ย เพื่อนใหม่ เพื่อนเรา <laughs> สวยเชียว
Där fick han ett bra hus.
พี่อ้วนทำบ้านให้เจ้าคุด โอ้ยสำเร็จแล้ว สวยงามสวยงาม